กลายเป็นคำไวรัลยอดฮิตในโลกออนไลน์ขณะนี้เลยทีเดียวค่ะสำหรับคำว่าอาหวังคำศัพท์แสลงยุคใหม่ที่มีความหมายแอบแฝงซ่อนเร้น แล้วทำไมต้องเป็นอาหวังคำนี้มีความเกี่ยวข้องทางด้านเชื้อชาติหรือไม่ มีความหมายว่าอย่างไร และควรใช้ในบริบทไหน เดี๋ยวข่าวสดจะมา wrap up ให้ฟังค่ะ สำหรับคำว่าอาหวังกลายเป็นคำแสลงยอดฮิตบนโลกออนไลน์ในช่วงนี้ โดยมีที่มาจากคำว่าแซ่หวังของชาวจีน แต่เมื่อนำมาใช้ในบริบทของคนไทย คำนี้ได้รับการดัดแปลงให้มีความหมายใหม่ที่ไม่เกี่ยวข้องกับเชื้อสายจีน และไม่ได้มีความหมายที่เกี่ยวข้องกับเชื้อชาติแต่อย่างใด หากแต่การอ้างอิงตามหลักคำภาษาไทย คือคำว่าหวัง เป็นคำกริยาที่หมายถึงความปรารถนา ความต้องการสิ่งใดสิ่งหนึ่ง ตั้งใจว่าจะได้ ปองไว้ หมายไว้ นั่นเองค่ะ โดยคำนี้ถูกนำมาใช้เป็นมุกเสียดสีพฤติกรรมของผู้ชายที่หมายปองหญิงสาวที่มักคอยแสดงความเป็นห่วงเป็นใย มีความหวังดี พร้อมช่วยเหลือ ให้กำลังใจ หากหญิงสาวกำลังเจอสถานการณ์ที่ยากลำบาก ก็พร้อมออกตัวปกป้องแบบออกหน้าออกตา ในคราบของผู้ชายอบอุ่นหวังดีในทุกสถานการณ์ แต่แท้จริงแล้วแฝงด้วยความหวังในสิ่งตอบแทนอื่นๆ เช่น การพัฒนาความสัมพันธ์ ความรัก หรือการได้รับความสนใจแถมคำว่าอาหวังมักถูกใช้โดยผู้ชายกับผู้ชายด้วยกันเอง ส่วนใหญ่จะใช้ในบริบทเชิงลบ เป็นคำเสียดสี เช่น ใช้นิยามพฤติกรรมของผู้ชายหนุ่มผู้หวังดี แต่มีเจตนาแอบแฝง นอกจากนี้คำว่าอาหวังยังอาจเป็นมุกขำขันที่ผู้ชายใช้แซวพฤติกรรมของชายหนุ่มที่มักคอมเมนต์หรือสนับสนุนหญิงสาวในโลกออนไลน์อย่างออกหน้าออกตาอีกด้วยค่ะ อีกทั้งคำว่าอาหวังเป็นคำเชิงลบที่แฝงไปด้วยอคติทางเพศ หรือภาวะความเป็นชายที่เป็นพิษ ที่มักหวงแหนความแมนแบบสุดๆ จะทำอะไรก็ต้องดูเป็นผู้ชาย ห้ามแสดงความอ่อนแอ ห้ามร้องไห้ ทำตัวกร่าง พูดคำหยาบ มีความเป็นหัวโจก เป็นผู้นำสูง จึงไม่ควรใช้เป็นเครื่องมือในการโจมตีใคร หรือเพศใดก็ตามค่ะ เรียกว่ารู้แบบนี้แล้วก็ควรใช้คำศัพท์แสลงยุคใหม่ยอดฮิตคำว่าอาหวังให้ถูกบริบทนะคะสำหรับข่าวสดแรปอัพวันนี้สวัสดีค่ะ
Khaosod สื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากที่สุดในประเทศไทยกว่า 22 ล้าน followers อย่าลืมติดตามคลิปดีๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ได้ทุกช่องทางนะคะ